สัมพุทโธภะคะวา อภิวาเทมิ ธัมมังนะมัสสามิ สังฆังนะมามิ
ศูนย์สี่ รู้สึกเป็นเกียรติ และขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตร ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน ยี่สิบสี่ คน และนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จำนวน ยี่สิบสอง คน ในการจัดงานปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตรในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เป็นกำลังใจให้เกียรติและ เป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก และเพื่อเป็นการประสานความรักความผูกพันระหว่างนักเรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครองและชุมชน ในโรงเรียนมัธยม tubtimsiam ศูนย์สี่ ในพระอุปถัมภ์ ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดพิธีปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและหกต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
และมอบประกาศนียบัตร คณะครูผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติ รวมถึงนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉันรู้สึกดีใจ และเป็นเกียรติที่ได้เรียนที่มุ่งพัฒนานักเรียนเพื่อให้เป็นเยาวชนของชาติที่มีคุณภาพต่อไป ขอขอบคุณคณะผู้จัดงาน แขกผู้มีเกียรติ คณะครูผู้ปกครอง ตลอดจนนักเรียนทุกคนที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกิจการโรงเรียนเป็นอย่างดี และในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนคุณความดีที่พวกเราได้กระทำกันมา และได้โปรดดลดลบันดาล ให้ผู้ปกครองนักเรียนคณะครู แขกผู้มีเกียรติมีส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ และนักเรียนทุกคน จงประสบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้งานในวันนี้จงเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความรักความผูกพัน ยืนยาวระหว่างพวกเราชาว tubtimsiam ศูนย์สี่ ในพระอุปถัมภ์ ตลอดไป ขอบคุณค่ะ ท่าน รองผู้อำนวยการนะคะท่านคณะครูทุกท่าน ท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็สวัสดีลูกๆมสาม มหก ที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะผอ.ก็ต้อง ขอกล่าวแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะที่ ได้รับประกาศนียบัตร แล้วก็ ร่วมงานกิจกรรมนะคะปัจฉิมนิเทศ โดยเฉพาะม หก นะคะม หก เนี่ย บางคนอยู่ที่นี่ถึงหกปีด้วยกัน ผอ.เชื่อว่านักเรียนมีความรักและความผูกพันกับนักเรียน นะเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีความห่วงใย ความปรารถนาดีนะต่อโรงเรียนนะคะ การที่นักเรียนสำเร็จการศึกษาไม่ว่าจะเป็นม สาม หรือม หก สิ่งที่มันจะสะท้อน ตัวพวกเราก็คือหนึ่งนักเรียนมีความรับผิดชอบ สิ่งนี้นักเรียนสอบผ่านในเรื่องของความรับผิดชอบ บางคนได้ทุนการศึกษา ปีนี้เราได้นักเรียนที่ได้รับคัดเลือกทุนการศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยพระบรมราชชนนีสองคนด้วยกัน นะคะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆทั้งสองคนด้วยนะคะ และอีกหนึ่งท่านนะคะได้รับคัดเลือกนะเข้าศึกษาต่อในคณะสาธารณสุขศาสตร์หนึ่งคนขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะ สามคนนี้นะสามคนนี้การันตีแน่นอนว่าได้มีงานทำแน่นอน นะมีงานทำแน่นอนนะเพราะว่าเป็น นะเขาเรียกวิชาชีพที่ขาดแคลนอีกวิชาชีพหนึ่งนะคะ นักเรียนที่เหลือนักเรียนก็สามารถที่จะ พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้เช่นเดียวกัน นะคะ สิ่งที่อยากจะฝากกับนักเรียนทุกคนก็คือว่า สิ่งที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต คุณภาพความคิด แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ก็คือการศึกษาและการเรียนรู้ บางคนไม่ได้ศึกษาต่อ แต่ว่าชีวิตคนเราคือการเรียนรู้ นักเรียนสามารถเรียนต่อได้ บางคนทำงานไปด้วย ก็ขออย่าให้ทิ้งการเรียน ขอให้เราเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย นะ เรามีแบบอย่างที่ดีนะ คณะครูที่มาร่วมงานในวันนี้ นักเรียนจะสังเกตว่าหลายๆท่าน คุณครูหลายๆท่านจบจากหลายสถาบัน นะ บางท่านเป็นนักเรียนทุน นะ เป็นคนที่มีเกรดเฉลี่ยสูง นะ ได้รับโอกาส เป็นคนดี แล้วก็อยู่ในสังคม นะ สร้างสังคมของเราให้นะมีความก้าวหน้า ดูแลคุณพ่อคุณแม่ นะ ดูแลตัวเอง รักตัวเองนะ แล้วก็เป็น พลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็ขอยินดีกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียน tubtimsiam ศูนย์สี่ นะคะอุปถัมภ์ด้วยนะ